เพื่อนๆ วันนี้เรามีงานวิทยาศาสตร์นะ อย่าลืมไปส่งที่โต๊ะครูล่ะ
เออใช่ใช่เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปส่งก่อนนะ เอ้าวันนี้มีการบ้านด้วยเหรอ เดี๋ยวรอเฟิร์สมาก่อนนะเดี๋ยวเสร็จแน่นอน เฟิร์สเองทำการบ้านให้เราหน่อยนะ เดี๋ยวเราให้ขนมสองห่อ
ก็ได้
เนี่ยขนมที่บอกไว้เมื่อเช้าเอาไปดิ
ไอ้ตอนบ่ายเอาเรียนอะไรไม่รู้ เพื่อนๆคาบบ่ายครูจะสอบเก็บคะแนน พวกเราต้องขึ้นไปจัดโต๊ะให้เรียบร้อย
เอ้าเหรอทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยสวยแล้ว เฟิร์สเองต้องช่วยเรา เองต้องให้เราลอก เดี๋ยวเราให้40
แต่นี่มันแค่20เองนะ
อีก20งานจบเงินไป
โอเคเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะสอบเก็บคะแนนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีทั้งหมด 20 ข้อนะคะ 20 คะแนน คุณครูขอให้ทุกคนตั้งใจทำมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะ ไม่ทุจริตทุกรูปแบบ นะคะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ตั้งใจทำข้อสอบเชิญค่ะ คุณครูไปตรวจข้อสอบมาแล้ว ให้ทายว่าใครได้ top
เฟิร์สค่ะ
แต่พิเศษนะคะรอบนี้ top สองคน ให้ทายว่าเป็นใคร
ไอ ค่ะ
เฟิร์นและไอเก่งมากทุกคนปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ
พวกเองเห็นเหมือนเราไหมสองคนนั้นลอกกันฉ่ำมากทำไมไม่ทำด้วยตัวเองวะ
เออใช่เขาเห็น เราไปบอกครูดีไหม
นั่นดิ
ถ้าไม่บอกเดี๋ยวก็ไปทำของวิชาอื่นๆอีก ต้องสกัดดาวรุ่งซะหน่อย
ครูครับครูครับผมกับเพื่อนๆมีเรื่องจะบอกครูครับ
จริงๆ แล้วที่คะแนนออกมาแบบนั้น เพราะสองคนนั้นลอกกันค่ะ เฟิร์สน่ะ ไปรับเงินกับขนมไอซ์มา
ไอโฟนเห็นไหมคะ
จริงค่ะหนูเป็นพยานได้
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูจะเรียกสองคนนั้นมาพบ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณครูมีเรื่องจะถามพวกเราสองคน มีเรื่องอะไรจะเล่าให้คุณครูฟังไหม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ที่เพื่อนมาบอกคุณครูมันเป็นเรื่องจริงไหมคะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะถามพวกเราอีกรอบนึงนะ เกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรไหมคะทำไมถึงต้องทำแบบนั้น
ผมทำแบบนั้นเพราะผมกลัวสอบตก และผมก็ห่วงเล่นมากครับ
น้องเฟิร์ส
จริงครับ ผมอยากได้เงินผมเลย
พวกเรารู้ใช่ไหมคะว่าที่ทำไปมันผิด
รู้ครับ
โอเครอบนี้คุณครูจะเตือนแล้วก็จะสอนพวกเรานะคะสิ่งที่หนูทำมันไม่ควรทำเลยทั้งเรื่อง น้องไอซ์ลอกการบ้านให้เฟิร์สทำให้ทั้งเรื่องลอกข้อสอบ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณครูเพิ่งรู้เลย ไอซ์ทำยังไงเอาตังกับเอาขนมให้เฟิร์สใช่ไหมคะ
ใช่
ไปติดสินบนเขาให้เขาทำให้ไม่น่ารักเลยนะคะแบบนั้นเอาใหม่ต่อไปนี้เราจะปรับปรุงตัว เป็นเพื่อนกันแบ่งปันกันด้วยใจจริงไม่ต้องมีเหตุผลซับซ้อนมากมาย รู้ใช่ไหมคะ คุณครูสอนอยู่ตลอดว่าเราต้องแบ่งปันกันด้วยใจจริงเพราะอะไรคะ
เพราะเราสองคนเป็นเพื่อนกันครับ
เพราะเราสองคนเป็นเพื่อนกัน โอเคไหม